สวัสดีครับ กลับมาพบกับ channel ของ Atom อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ตามสัญญากันเลยนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นกิจกรรมเขาวงกตนะครับในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เพิ่งอัพเข้ามาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลย เราอาจจะไปไวนิดนึงนะครับ ใครที่ตามไม่ทันเนี่ยก็ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆกอได้นะครับ เพราะว่าผมไปใช้ความเร็วแบบ speed ขั้นสุดเลย เออ เป็นไง ครับก็ตามกันมาได้ครับ ก็คือจะเล่นตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสิบเลยนะครับ อ่าสำหรับใครที่ติดชั้นไหนนะครับ อาจจะรอดูชั้นนั้นหรือว่ากอไปดูก็ได้ เออ ไปเริ่มครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะชั้นหนึ่งมันเป็นแค่แบบว่าง่ายๆนะครับ basic แล้วก็ผ่านไปได้เลยอ่ะ ชั้นสองอาจจะมีเริ่มแบบว่า เออ เดี๋ยวจะมีแท่งไฟนะ แต่แท่งแท่งไฟตัวเนี้ยเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้ครับทุกคน เพราะว่าตราบใดที่ตัวค่า alert ตัวเนี้ยมันไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยเราก็จะไม่โดนจับ แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังนิดนึงละกัน เอาให้แบบไม่ถึงสี่สิบนะ เพราะมันจะมี quest บางด่านเนี่ยที่ค่า alert ต้องไม่ถึงสี่สิบด้วยนะครับ ถึงจะสามารถแบบว่าได้เขาเรียกอะไรได้รางวัล เออ ได้รางวัลนะครับ แต่ว่าถ้ายังสิบ ยี่สิบ อะไรเงี้ยไม่เป็นไร เออ ตามมาครับ ตามมา รวดเร็วครับ รวดเร็ว อ่า อันนี้เราต้องอ้อมนะครับ ชั้นนี้ ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นที่เราอาจจะ ค่าเกินสี่สิบ ง่ายนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องเร็วหน่อย เออ ระวังนะครับ ระวัง ระวังให้ดี ครับ ผมโดนไปแล้วสิบ เห็นไหม ถ้าไม่มี quest สี่สิบ เนี่ยผมก็จะไปแล้ว แต่ว่าเราต้องรักษานะครับ ไม่ให้ถึงสี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยไปได้ไม่เป็นไร ยี่สิบ จบแล้ว อ่ะ ได้อยู่ อ่ะ ชั้นสี่เรียบร้อยครับ ชั้นห้า ชั้นห้านี้ไม่ยากเลยนี่ เราก็ดันตัวนี้ไปปิดแสง ปึ๊บ ดันนี้ขึ้นไปในแท่น อ่ะ เข้าประตู จริงๆแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปติดกันแถวๆชั้นแปด ไม่ก็ชั้นสิบนั่นแหละ อืม ชั้นสิบเนี่ยยากสุดละ เออ แต่ชั้นแปดก็ยังพอได้กันอยู่ อืม อันนี้ไม่มีอะไรนี้ลากลงไปได้เลย อ่า ส่วนอันนี้นะครับ ก็ลากลงไปปิดแสง ปิดแสง ปิดแสงนะ นี่คือเขาจะสอนเราเฉยๆว่า เดี๋ยวมันจะมีแสงนะ ไฟฉายแบบนี้นะครับ อย่าไปโดน ไฟฉายนี่ถ้าโดนก็คือแพ้เลยนะครับ อ่า ชั้นเจ็ดจะอาจจะซับซ้อนขึ้นนิดนึง อ่า ปุ๊บ อ่า ไม่เป็นไร ผมโดนสิบ แค่สิบ แค่สิบ อาจจะยังไม่เป็นไร อ่ะ ไว้ก่อน ไว้ก่อน อันนี้เราดันไปสุดได้เลยครับ อ่า อันนี้ดันขึ้นไป ไปซ้าย ปึ๊บ ปิดแสง แล้วเราก็อ้อมไปเก็บ อ่า โดนแล้ว ยี่สิบ แล้ว อ้อมไปเก็บ อ้อมไปเก็บ แล้วก็ดันลง นะ ตามทันนะ ตามทันนะ ไม่ทันกอนะครับ <laughs> อ่า ชั้นเจ็ด เรียบร้อย ชั้นแปดครับ ชั้นแปด อ่า ชั้นแปด อันนี้คือเขาจะสอนว่า เอ้ย ถ้าเราไปเหยียบพัดลม เราจะสามารถหายตัวพรางตัวได้ อ่ะ เป็นไง ไม่ว่าเราจะโดนแสง โดนไฟฉาย ก็จะไม่เสียคะแนนครับ อ่า ชั้นเก้าแล้ว เห็นไหม แป๊บเดียวไม่ยาก อันนี้ก็ไปแสงเลย แล้วก็ดันเข้าไป อันนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เราจะต้องเก็บสองอันล่างก่อนนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปเก็บอันบนบนซ้ายเนี่ย มัน มันจะไม่ได้นะ จะผ่านไม่ได้ เราต้องเก็บอันล่างก่อนครับ เนี่ย เพราะว่าอันเนี้ยเราเดี๋ยวเราจะติด เราต้องอ้อมขึ้นมา ปึ๊บ ไปเก็บอันล่าง อ่า แล้วสุดท้ายจะเป็นอันบนซ้ายครับ ตามหลักแล้วถ้าเราเหยียบพัดลมเนี่ยครับ เราจะหายตัวได้สิบวิ แต่อันนี้เราเหยียบย้ำเรื่อยๆไง ก็เลยไม่เป็นไร อ่า จบแล้ว อันนี้ ชั้นเก้า อ่า ชั้นสิบ ไฮไลท์ของ ของคลิปนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยติดเยอะนะชั้นนี้ หลายๆคนมีแบบว่าหลากหลายเส้นทางผ่านนะครับ แต่นี้ก็จะเป็นฉบับของผมนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ดูก็ตามกันได้เลยนะ อืม คลิปนี้ผมพยายามจะทำให้แบบว่า ไม่เกินไม่ถึงแบบสิบนาทีอะ เอาแบบเร็วๆเลยเพื่อนๆจะได้ดูแป๊บเดียวจบอ่ะ เอานี้มาบังก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ดันไปสุดเลย อ่า ดันไปสุดเลย เสร็จปุ๊บ เอาตัวล่างเนี่ย ดันไปเลย อ่า ดันเก็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาตัว ตัว ตัวหินตัวเนี้ย ตัวด้านขวาผมเนี่ย ลงไป standby ที่รู อ่า เสร็จ เอ้ย เดี๋ยว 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 ผิด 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 กลับมา กลับมา อ่ะ ไม่ต้อง standby รู เอาไว้ตรงนี้ก่อน เออ ลืม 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 อ่ะ เออ มันกด undo ได้นะเพื่อนๆ <coughs> สำหรับใครที่แบบว่าเลื่อนผิดก็กด undo มันจะย้อนกลับนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเลยครับ ผมจะเลื่อนขึ้นไป อ่ะ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วผมก็จะอย่างนี้เลย ปุ๊บ อ่า เอาอันล่างก่อน แล้วอันกลางมันจะได้ง่ายไง เดี๋ยวอันกลางถึงเวลาเราดันอันนี้เข้าไปอย่างเดียวครับเพื่อนๆ ปุ๊บ จบแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็น สิบ ด่านนะครับ Puzzle ของกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ที่เข้ามาในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า นะครับ ท่านเพื่อนเล่นครบหมดแล้วเนี่ย ก็จะได้ reward ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมกดรับมาเนี่ย น่าจะได้เพชรประมาณราวๆเป็นร้อยนะ หลักร้อยนะเนี่ย อันนี้ก็ สามสิบ เพชรเนี่ย ถึงปะเอ้ยหรือว่าไม่ถึง เอออุตส่าห์พูดเป็นร้อยนะ อ่ะหกสิบหกสิบแล้ว อ่ามีเก้าสิบข้างล่างร้อยยี่สิบนะครับ ได้เพชรร้อยยี่สิบเลยนะ เราเปิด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 อะไรเปิดกาชาได้เกือบหนึ่งโลนะครับ อันนี้มาอีกสามสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว แต่เสียดายนะมันไม่มีให้กดแบบว่าเคมอนะครับ นี่ไงเพื่อนๆ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ crystal drop นะครับ ก็สามารถเปิดกาชาได้หนึ่งครั้งพอดีนะ ใครจะรู้ว่าหนึ่งครั้งเนี่ย เราอาจจะเปิดได้เมลาเนียเลยก็ได้นะ เออ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับ กิจกรรม Puzzle เท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อาจจะผ่านไม่ได้ก็มาดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะ อันนี้ตรงไหนไม่ทันก็สามารถกรอได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ช่อง Atom ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ รอดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบายครับทุกคน